ใครใช้ลายดูด่วนล่าสุดรัฐแจ้งข่าวประชาชนทั่วประเทศดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลังสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท,ท่านก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะคำเตือนจากไล n e Thailand หากได้รับข้อความลักษณะเช่นนี้อย่าเชื่ออย่าหลงกลผู้ใช้ไลน์โปรดระวังขณะนี้พบว่ามีการส่ง SMS แอบอ้างชื่อ l i น์แจ้งให้ผู้ใช้งานล็อกอินเข้าบัญชีไล n e เพื่อรักษาสถานาการใช้งานโดยให้คลิกลิงก์แปกปลอมที่นำไปสู่การให้ล็อกอินเข้าบัญชีไลน์บนหน้าเว็บเบราว์เซอร์ จึงใคร่ขอเตือนผู้ใช้ไลน์ทุกคนทั่วประเทศโปรดทิจารณาข้อความโดยละเอียดและระมัดระวังในการคลิกลิงก์เหล่านั้นเพราะท่านอาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้และขอความกรุณาทุกทกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้โปรดกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้มากที่สุดเพื่อให้ประชาชนที่ยังไม่ทราบข้อมูลข่าวสารนี้จะได้รับทราบและจะได้ระมัดระวังตัวต่อไปหากประชาชนพบข้อสงสัยกรุณาติดต่อ l ล n ์ไทยแลน n ์คอนแทคข cc. l i n e .me ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ